จี้แน่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับซูซี่
แล้วก็แป้งค่ะ
วันนี้นะคะเรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันที่
ยี่สิบเจ็ด เจ็ดมกราปีหน้าไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นจำนวนทั้งหมดสิบสอง
สิบสองคืน
วัน สิบสอง คืนเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะมาเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะในในงานครั้งนี้นะคะ ซึ่งจะจัดอยู่ที่หน้าจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานั่นเองนะคะน้องแป้งรายละเอียดเป็นอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งสำหรับร้านค้านะคะที่สนใจจะมาตั้งเนาะ
อืม
จิ้นโฮมเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วก็ทำเลที่ดีพอสมควรเพราะว่าที่ผ่านมาคนก็จะมางานประจำปีเราเยอะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เรากำลังเปิดให้ส่งรายชื่อเบอร์โทรแล้วก็ประเภทสินค้ามาให้ทางร้านนะ เพื่อที่ใกล้ถึงวันงานเราจะเรียกมาจับจองพื้นที่กัน
ใช่ค่ะ เราจะได้ตัดล็อกให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจนะคะอยากจะมาขายของในงาน ซึ่งเกิดที่อำเภอหนองม่วงนะคะหน้าจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจการขายของครั้งนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เพจจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ หรือท่านใดนะคะที่สะดวกแวะเข้ามานะคะ
ใช่
ก็สามารถเข้ามาได้ค่ะที่จิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ท่านใดไม่สะดวกนะคะ หรือเห็นคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ หรือว่าทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งค่าที่เราเนี่ยจะเป็นเหมารวมค่าที่กับค่าไฟวันละยี่สิบบาท
อ่าถือว่าถูกมากๆนะคะวันหนึ่งนะคะแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดนะคะถ้า
ใช่ค่ะ
สิบสองวัน
ก็สองร้อยสี่สิบบาท
เท่านั้นเองนะคะสำหรับค่าที่ในการจัดงานนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ
ใช่
อยากจะมาขายของนะคะก็เรียนเชิญนะคะ อยากให้มากันเยอะๆจะได้แบบเป็นอะไรเหมือนตลาดใหญ่ๆนะคะแล้วก็
ใช่ เป็นเป็นงานประจำปี
ใช่ก็คือหน้าจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานั่นเองในงานอาจจะมีอะไรบ้างคะน้องแป้ง
ก็จะมีบ้านลมสวนสนุกบอกเลยว่าปีหน้าของอาจจะหนักจะเต็มกว่าทุกปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
เพราะว่า
แล้วก็นานกว่าปีที่แล้ว
ใช
ปีที่แล้วเนี่ยแค่ไม่กี่วันเองเนาะแต่ปีนี้ต้องสิบสองวันสิบสองคืนเลยนะคะ
่ ใช่ค่ะ จัดหนักจัดเต็ม ขอให้เราเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ท่านจะมาเที่ยว
อืม
เพราะว่ามีทั้งของเล่นของกินอาหารต่างๆมากมายนะคะ
อืม
สามารถมาได้เลย
ค่ะก็
สิบสองคืน
เรียนเชิญนะคะ งานจะจัดขึ้นนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะคะ ถึงวันที่ เจ็ด มกรานะคะ ก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เข้ามาร่วมเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือท่านใดนะคะ อยากจะมาเดินเที่ยวงานนะคะ ก็เรียนเชิญค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่
วันที่ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด มกราคมนี้นะคะ
ค่ะเรียนเชิญนะคะ
ส่งท้าย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะงานใกล้บ้านของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มากันเยอะๆนะคะ นี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็จบสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ของจิ้น
ออนแอร์
ออนแอร์ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย